ไว้ก่อน เมื่อกี้นี้เราฝึกอนุบาลไปแล้วใช่ไหมเดี๋ยวนักเรียนนั่งเองนะ ครูจะรู้ว่าจับเวลาไว้5 นาทีจะทำได้กี่ครั้ง หนึ่งเรานึกลูกแก้วเข้าจมูกใช่ไหม ใช่ป่ะอย่างเมื่อกี้เนี้ยผู้หญิงซ้ายชายขวาเนี่ยแล้วที่ตาของเราใช่ไหม แล้วไปกลางหัวของเรา แล้วไปในท้องของเรามันจะเห็นดวงใสใช่ไหม เข้าไปกลางดวงใสเห็นจุดเล็กก็นึกปุ๊บเห็นพระ5 วาใช่ป่ะ แล้วพอเห็นพระ5 วาพระ10 วา15 วา20 วาใช่ไหมแล้วก็ถอยหลังมา15 วา10 วาก็5 วา แล้วก็ไป5แล้วก็ขึ้นใหม่อย่างเงี้ยเข้าใจไหมเนี่ย ทบทวนใหม่นะหนึ่งเรานึกดวงใสเข้าจมูกเราเข้าตาเข้ากลางหัว แล้วก็ไปในท้องเรา มันจะเห็นดวงใช่ไหมเห็นดวงเราใช่ไหม เข้าไปกลางดวงของเราเนี่ยจะเห็นจุดเล็กใสนึกจุดเล็กใสว่างไปเนี่ยจะเห็นพระ5 วาแล้วเข้าจมูกพระอีกเงี้ยไป5 วา10 วา15 วา20 วา แล้วถอยหลังมา15 วา10 วาแล้วก็5 วา แล้วก็ไป10 วา15 วา20 วาอีกจนกว่าครูจะบอกว่าเลิกเข้าใจไหมครับอยากจะรู้ว่านักเรียนคนไหนได้กี่ครั้ง คนไหนได้มากครั้งเดี๋ยวครูจะให้รางวัลวันนี้รางวัลเป็นลูกอมก่อน อยากรู้ว่านักเรียนจะนั่งได้กี่ครั้ง เพราะว่าถ้าครูบอกไปเนี่ยนักเรียนก็นั่งแต่ครั้งเดียวใช่ไหม นึกออกนะ แล้วจะวาดอะไรดีวาดให้หลังอีกทีนึงวันนี้หาเรื่องวาดก่อนแล้วก็อาจจะวาด เดี๋ยววาดทีหลังเตรียมตัวเดี๋ยวครูจับเวลาไปด้วย อัตมาไว้ นึกเป็นใช่ไหม เมื่อกี้ครูบอกแล้วนึกออกใช่ไหม หลับตาลงทำได้ บ่อยครั้งนะพบบ่อยครั้งหนึ่ง เราลูกแก้วดวงใสเข้าจมูกเราเข้าตาเราเข้ากลางหัวเราทำได้แล้วทำได้แล้ว แล้วไปมองไปท้องเราจะเห็นดวงใสใช่ไหมเขาเรียกดวงสมบัติของเราเนี่ย เข้าไปกลางดวงเห็นจุดเล็กใส นึกให้แต่ว่ามันก็เห็นพระ5 วา15 วา20 วาเนี่ยแล้วก็ทำเงี้ยเอาที่ครูรู้จักเวลาแล้วทำได้แล้ว ให้เวลา5 นาทีดูจะได้กี่ครั้ง
เสียงอะไรมันจะมาเมื่อไหร่พี่ผมก็รู้
ทำอย่ามัวมองคนอื่น
ไปที่ไหนมันก็ดิน จะมาหมดเลย
ทุกคนหลับตาทำ อย่างที่ครูบอกเมื่อกี้นี้ ทำเองเพื่อก็รู้ว่าจะทำอย่างนี้จะได้กี่ครั้ง อธิบายใหม่นะ พอเห็นดวงใสแล้วก็นึกให้ว่างออกไปเห็นพระ5 วา10 วา15 วา20 วา แล้วก็ถอยหลังมา15 วา10 วา5 วา แล้วขึ้นไปใหม่อีก10 วา15 วา20 วาใหม่เงี้ยทำงี้นี่ทำได้กี่ครั้ง ไอ้เดี๋ยวไล่ไปเลย ใครแย่กันเดี๋ยวไล่ไปเลย
ผมมันก็ขาวมันไม่ได้แก่มันจะไม่บอก ว่า ขาวมันก็ไม่รู้ว่าก็ดู
ทำไปห้ามฟังคนไหนคันคืนนะอย่าเพิ่งเกามัน ทำไปก่อน นึกไปก่อนนับไปด้วยว่าทำได้กี่ครั้งแล้วนับไปด้วย
ตัดแค่เดียว
ใครมีเสียงอะไรวะเนี่ย ทำไปทำไป หยุดได้แล้วลืมตาได้ คนไหนได้5 ครั้งเกิน5 ครั้งยกมือขึ้นมีไหมใครได้เกิน5 ครั้งแบบไปกลับตรงนี้เกิน5 ครั้งยกมือขึ้น ยังเก่งด้วยนี่ว่า เอามือลงเอามือลงคนไหนเกิน10 ครั้งมีไหมเกิน10 ครั้งมีไหม คนไหนเกิน10 ครั้งมีไหมไปกลับอย่างเงี้ยไปกลับอย่างเงี้ย คนไหนได้ครั้งเดียว ได้หลายคนเหมือนกันต่อไปเตรียมตัว เอาใหม่อีกตัวขัดสมาธิไว้ อย่าเพิ่งหลับตามาดูครูก่อนเนี่ยจำครูให้ได้ก่อน
มันออก
วันนี้ครูจะสอนให้ดูกายฝันของคุณเนี่ยว่ารูปร่างเป็นยังไง
เมื่อวาน
ดูกายฝันของครูเองเดี๋ยวว่าแข่งกัน กายฝันของคนเนี่ยส่วนใหญ่จะเหมือนเรานักเรียนของนักเรียนเนี่ยเหมือนนักเรียนเลยเนี่ยแต่เสื้อผ้ามันใสๆนั่นแหละเนี่ยอย่างนี้เลย แต่ของครูนี่ว่าของครูเป็นยังไง เดี๋ยวดูครูจำได้ก่อน
ล้างมือกระตอก
ผู้หญิงเอาตัวเธอมองจมูกซ้ายของครูใช่ไหมหญิงอย่างผู้หญิงก็มือขึ้นผู้หญิง
ตา
เธอต้องเข้าจมูกซ้ายครูนะผู้หญิงนะเนี่ยจมูกซ้ายนี่นะมองมางี้นะผู้ชายจมูกไหนผู้ชาย
นี่ว่าตัว
จมูกขวานะผู้หญิงจมูกซ้ายไปตาซ้ายให้ครูนะแต่เวลาทำต้องหลับตาทำมันดูครูจำได้ก่อน ผู้ชายเข้าจมูกขวาแล้วก็ตาขวาแล้วกลางหัวใช่ไหมแล้วไปในท้องครูอย่างนี้ นึกออกยัง ดูครูไว้จำครูได้ไม่ต้องจำแม่นเป๊ะให้รู้ว่าครูนั่งอย่างนี้แล้วกัน เตรียมตัว หลับตาลง หลับตาลง ตั้งใจทำแป๊บเดียว ผู้หญิงก็นึกเข้าจมูกซ้ายของครูเนี่ย ผู้ชายนึกเข้าจมูกขวาของครูท่องใจหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสในใส ต่อไปก็เริ่มที่ตาของครู ผู้หญิงตาซ้ายชายตาขวาเหมือนเดิมไอ้สองคนนี้ยังแย่กันเดี๋ยวไล่ออกจากห้องเลย ท่องใจหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสในใส ต่อไปเลื่อนไปกลางหัวครูฐานที่สามเนี่ยกลางหัวครูเนี่ยท่องใจหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสในใส ต่อไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ต่อไปเลื่อนไปท้องครูท่องใจหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสในใสจะเห็นดูทำของครูใช่ไหมล่ะใครเห็นดูทำของครูแล้วพยักหน้าบอกหน่อยไม่ต้องยกมือไม่ต้องยกมือเห็นแล้วพยักหน้าบอกหน่อยใหญ่ไหมนะ ส่งใจไปกลางอย่าเพิ่งคุยอย่าเพิ่งคุย ส่งใจไปกลางดวงธรรมหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสในใสนะท่องนะ ท่องว่าดับอธิษฐานถอนปฏิหารถอนปฏิหารดับอธิษฐานหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสในใสแล้วก็นึกดินึกให้จุดและใสข้างบนว่างออกไป จะเห็นกายฝันของครูแล้วดูสิกายฝันของครูเป็นยังไงอีกต้องว่าแข่งกัน มีชฎาไหมดูสิ นั่งอยู่แถวไหนกายฝันของครูเนี่ยเหมือนครูไหมวะลองดูที่เหมือนไหมเดี๋ยวไม่ต้องลืมตาดูเดี๋ยวก็ลืมตาดูทีหลัง ในมือมีอะไรบ้าง กายฝันของครูนั่งแถวไหน ยิ้มหรือไม่ยิ้ม ตัวใหญ่ขนาดไหนต้องถามนี่ ถามว่าดร.มนัสอยากรู้ว่ากายฝันน่ะใหญ่เท่าไหร่บอกหน่อยใหญ่กี่วาบอกหนูหน่อย จะวาดรูปแข่งกัน มีชฎาไหมเหมือนจักรพรรดิไหมอ่ะ ผมใช้เราว่าจักรพรรดิใช่ไหมมีอาวุธอะไรบ้างเหมือนจักรพรรดิไหม ดูให้ชัดๆ ใครคิดว่าวาดรูปได้แล้ว ยกมือ ลืมตาได้ลืมตาได้ วาดได้ไหม ได้ไม่ได้ มาแบ่งกลุ่มสามหรือสองคนแล้วเขายึดเอากระดาษที่ครู